เมื่อความรักพังทลาย โลกทั้งใบก็เหมือนจะพังคลืนลงมาทับหัวใจที่เคยเต้นรัวเพราะคำหวาน กลับกลายเป็นเศษเสี้ยวที่เต็มไปด้วยคำถาม และความเจ็บปวดที่อธิบายไม่ถูก หลายคนอาจจะคิดว่าเราคงไม่รอดจากความทุกข์นี้แน่ บางคนร้องไห้จนหลับไป บางคนไม่หลับไม่กิน บางคนตัดใจไม่ได้แม้เวลาผ่านไปเนิ่นนาน แต่อย่างไรเสีย แม้หัวใจจะสลาย แต่วิญญาณของเรายังไม่ดับ เรายังคงหายใจ ยังมีชีวิต และยังมีทางเดินอีกมากมายให้เลือก พระพุทธองค์เคยตรัสว่า สัพเพ สังขารา อนิจจา คือสังขารทั้งหลายไม่เที่ยง ความรักก็เช่นกัน มิได้จีรังยั่งยืน ไม่มีสิ่งใดที่เรายึดถือได้อย่างแท้จริง แม้แต่คนที่เคยบอกรักเราทุกวัน ก็อาจจะเป็นคนเดียวกันที่เดินจากไปอย่างไม่ใยดี หากเราเข้าใจธรรมะของความไม่เที่ยงนี้ได้จริง ใจเราจะค่อยๆเย็นลง เหมือนน้ำร้อนที่ปล่อยทิ้งไว้ก็เย็นได้เช่นกัน ความเจ็บช้ำจะไม่ใช่ศัตรูของเรา แต่เป็นครูที่ยิ่งใหญ่ที่พาเรารู้จักตัวเองยิ่งขึ้น ทุกความทุกข์คือประตูแห่งปัญญา ทุกน้ำตาคือหยาดน้ำแห่งการเติบโต และการอกหักก็ไม่ใช่จุดจบของชีวิต แต่เป็นจุดเริ่มต้นของการเรียนรู้ที่จะรักตัวเองให้เป็น แม้เราจะรู้ว่าอกหักไม่ตาย แต่ในช่วงที่หัวใจแตกสลาย ความรู้สึกที่พุ่งขึ้นมาในแต่ละวัน มันก็ยากที่จะต้านทาน บางคนรู้สึกเหมือนตัวเองไร้ค่า ถูกทิ้งอย่างไร้เยื่อใย คำถามวนเวียนอยู่ในหัวว่า ฉันไม่ดีตรงไหน ทำไมเขาถึงไป หรือแม้แต่เขาเคยรักฉันจริงหรือเปล่า คำถามเหล่านี้ไม่ผิดเลย เพราะเราเป็นมนุษย์ที่มีหัวใจ แต่สิ่งที่ทำให้เราทุกข์มากขึ้นก็คือ การเก็บคำถามไว้โดยไม่ปล่อยวาง เหมือนการถือถ่านไฟที่ยังร้อนอยู่ไว้ในมือ หวังว่าจะขว้างไปโดนใครบางคน แต่สุดท้ายคนที่ถูกเผากลับเป็นเราเอง พระพุทธเจ้าสอนว่าตัณหาคือเหตุแห่งทุกข์ การที่เรายึดติดในภาพของความรัก หรือในความหวังว่าเราจะมีเขาอยู่ข้างๆตลอดไป นั่นแหละคือเหตุผลที่ทำให้ใจเจ็บ หากเราปล่อยความยึดนั้นลงได้ แม้เพียงน้อยนิด ใจก็จะเบาลง เหมือนคนที่แบกของหนักไว้บนหลัง พอปล่อยลงสักชั่วครู่ก็จะรู้สึกโล่ง แม้สิ่งที่เคยหวังจะไม่เป็นจริง แม้คำสัญญาจะสลายไป แต่เรายังมีชีวิตที่จะเลือกทางใหม่ได้อีกครั้ง คนที่จากเราไป อาจไม่ใช่คนที่ชั่วร้ายเสมอไป และเราเองก็ไม่ได้เลวร้ายอย่างที่ความรู้สึกบอก บางครั้งรักก็มาเพื่อให้เรียนรู้ ไม่ใช่เพื่อให้ครอบครอง ไม่ใช่ทุกความรักจะจบลงด้วยความสมหวัง แต่ทุกความรักจะสามารถจบลงด้วยความเข้าใจ และในความเข้าใจนั้นมีเมล็ดพันธุ์ของสติที่พร้อมจะผลิบานในหัวใจที่บอบช้ำ เมื่อเราเริ่มเข้าใจว่าเหตุแห่งความทุกข์คือการยึดติดและการไม่ยอมรับความจริง เราก็จะเริ่มมองความรักในมุมที่กว้างขึ้น หากรักคือการให้ แต่เรากลับคาดหวังจะได้รับเสมอ ย่อมเกิดความผิดหวังแน่นอน เพราะแม้แต่ตัวเราเองยังไม่สามารถให้ความสุขกับคนอื่นได้ตลอดเวลา แล้วเราจะหวังให้ใครสักคนมาทำให้เราสุขได้ตลอดไปได้อย่างไร บางทีการอกหักจึงเป็นเหมือนกระจกเงาที่สะท้อนให้เห็นว่าเรายังไม่รู้จักความรักอย่างแท้จริง เรารักเพื่อเติมเต็มตัวเองหรือเปล่า หรือเรารักเพราะกลัวการอยู่คนเดียว ในธรรมะนั้นมีคำสอนที่ว่าสิ่งทั้งปวงไม่เที่ยง เป็นทุกข์และไม่ใช่ตัวตน เป็นสิ่งหนึ่งในบรรดาสังขารทั้งหลาย เราก็จะวางมันได้ด้วยปัญญา เหมือนคนที่เห็นก้อนเมฆบนฟ้า เขาไม่โกรธที่เมฆเคลื่อนที่ ไม่ร้องไห้เมื่อมันหายไป เพราะเขารู้ว่าเมฆไม่เคยอยู่กับเราเสมอไป เช่นเดียวกับคนที่เคยอยู่ข้างกาย แม้จะจากไปในวันนี้ แต่เขาก็เคยมีค่า เคยเป็นครูที่สอนบทเรียนของหัวใจ แม้การจากลาอาจจะเจ็บ แต่ก็คือโอกาสให้เราได้กลับมาอยู่กับตัวเอง ได้มองความว่างเปล่าในหัวใจ แล้วเติมเต็มมันด้วยสติ ด้วยความรู้สึกดีที่ไม่ผูกไว้กับใครอีกต่อไป เพราะคนที่อยู่กับเราตลอดไปจริงๆ มีเพียงตัวเราเอง และธรรมะที่เข้าใจโลกได้อย่างไม่หวั่นไหว และเมื่อเราหันกลับมาสำรวจหัวใจตนเองโดยไม่มีใครข้างกาย สิ่งที่พบอาจจะไม่ใช่ความว่างเปล่าเสมอไป หากแต่คือความเงียบสงบที่เราไม่เคยให้โอกาสตัวเองได้ฟังมาก่อน เสียงหัวใจที่อ่อนล้า เสียงความคิดที่ยังหมุนวนอยู่ในความเจ็บปวด และเสียงเบาๆแห่งความหวังที่ยังไม่ดับไปไหน ในยามที่เรารักใครสักคน เราอาจจะทุ่มเทจนลืมฟังเสียงของตนเอง ลืมถามใจว่าต้องการอะไร ลืมแม้กระทั่งความฝันของตัวเอง เพราะมัวแต่ตามหาอนาคตที่ผูกติดกับใครอีกคน แต่เมื่อคนคนนั้นจากไป โลกที่เคยหมุนรอบตัวเขาก็จะหยุดนิ่ง และนั่นแหละคือช่วงเวลาที่เราได้กลับมาหมุนรอบตัวเองอีกครั้ง พระพุทธเจ้าทรงตรัสว่าผู้ที่ฝึกตนดีแล้ว ย่อมเป็นที่พึ่งของตนได้ เพราะแม้โลกจะพัง ความรักจะจบ หรือหัวใจจะร้าวเพียงใด แต่หากเรามีธรรมะเป็นเข็มทิศ เราจะไม่หลงทาง ความเจ็บจะไม่ใช่ศัตรู แต่มันจะกลายเป็นยาชูกำลัง ที่ปลุกเราให้ตื่นจากความหลง และเปลี่ยนเราจากผู้เฝ้ารอความรัก เป็นผู้มอบความรักให้กับโลกใบนี้โดยไม่ต้องการสิ่งตอบแทน ไม่มีใครอยู่ข้างเราไปตลอดชีวิต แต่เราจะอยู่กับตัวเองไปจนวันสุดท้าย แล้วจะเป็นอย่างไร ถ้าเรากลับมาเรียนรู้ที่จะรักตนเองก่อน รักอย่างเข้าใจ ไม่หลง ไม่คาดหวัง ไม่ยึดถือ เป็นความรักที่อิงแอบธรรมะ เป็นรักที่แม้จะไม่หวือหวา แต่มั่นคงและอุ่นใจเสมอ ไม่ว่าใครจะเข้ามาหรือจากไป เมื่อเรารู้จักกลับมารักตัวเองด้วยความเมตตาและเข้าใจ เราจะเริ่มเห็นว่าความทุกข์จากความรักไม่ใช่สิ่งที่ต้องกลัว แต่เป็นเพียงคลื่นลูกหนึ่งในทะเลชีวิตที่ซัดเข้ามาแล้วก็จะซัดผ่านไป ไม่มีคลื่นลูกใดคงอยู่ตลอด เช่นเดียวกับความเศร้าเสียใจในวันนี้ ก็จะค่อยๆจางลงเมื่อกาลเวลาผ่านไป หากเราไม่พยายามฉุดรั้งมันไว้ แต่ปล่อยให้มันดำเนินไปตามธรรมชาติของความรู้สึก สิ่งที่เราต้องทำคือ แค่นั่งดูมันอย่างมีสติ ไม่ตัดสิน ไม่ตีความ ไม่ซ้ำเติมตัวเอง เพราะหลายครั้ง ความเจ็บจากการอกหักไม่ได้มาจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริง แต่มาจากความคิด ความเชื่อ และภาพที่เราสร้างไว้ในใจ ว่าความรักควรจะเป็นอย่างไร เมื่อมันไม่ได้เป็นอย่างที่คาดหวัง จึงเจ็บปวดดังโลกทั้งใบถล่มลงมา พระพุทธเจ้าสอนให้เราวางจิตเหนืออารมณ์ ไม่ใช่เพื่อกดเก็บหรือทำเป็นไม่รู้สึก แต่เพื่อเข้าใจว่า อารมณ์ทั้งหลายก็เหมือนแขกที่แวะมาเยือน เดี๋ยวก็มาพัก เดี๋ยวก็ไป หากเรารู้ทันและไม่ยึดมั่นในแขกเหล่านั้น เราจะไม่มีวันถูกเขาควบคุม ความรักที่พังทลายอาจจะเป็นโอกาสทองที่ทำให้เรากลับมาเรียนรู้ธรรมะได้อย่างลึกซึ้ง กลับมาสำรวมจิต กลับมาสร้างชีวิตใหม่ที่ไม่ขึ้นอยู่กับใครอีก เพราะสุดท้ายแล้วไม่มีใครในโลกที่จะอยู่กับเราได้ตลอดไป มีเพียงกรรมและจิตของเราเท่านั้น ที่จะเดินทางไปกับเราในทุกภพทุกชาติ และหากเราผ่านความรักที่ผิดหวังครั้งนี้ไปได้ด้วยสติปัญญา มันจะกลายเป็นเสบียงแห่งการตื่นรู้ที่ติดตัวไปไม่เสื่อมคลาย เมื่อใจเริ่มนิ่งขึ้น เราจะพบว่าความรักไม่ใช่แค่เรื่องของการได้ครอบครองใครสักคนไว้ข้างกาย แต่คือบทเรียนที่หล่อหลอมให้เรารู้จักความเข้าใจ ความอดทน และการปล่อยวาง ยิ่งเรารักอย่างมีสติ เราก็ยิ่งเติบโตขึ้นทุกครั้งที่เจ็บปวด คนที่ทำให้เราร้องไห้อาจจะไม่ได้ตั้งใจ คนที่จากไปอาจจะไม่ได้เลวร้าย ทุกสิ่งเป็นผลของเหตุปัจจัยที่ประกอบกันมา ไม่มีสิ่งใดเป็นของเราแท้จริง แม้แต่ใจของตัวเราเองในบางเวลา ก็ยังไม่อาจจะควบคุมได้ แล้วเราจะคาดหวังให้ผู้อื่นมาอยู่กับเราอย่างถาวรได้อย่างไร ในพระไตรปิฎกเคยกล่าวไว้ว่า โลกย่อมเป็นไปตามเหตุ เมื่อมีเหตุแห่งการพบกัน ย่อมมีเหตุแห่งการจากลาเป็นธรรมดา หากเราเห็นความจริงข้อนี้อย่างแจ่มแจ้ง จะไม่มีคำว่าเสียใจอย่างไร้หนทาง เหลืออยู่ในหัวใจอีกต่อไป คนที่อกหักแล้วไม่ตาย ไม่ใช่แค่รอดมาได้เท่านั้น แต่เขาจะกลายเป็นคนที่แข็งแกร่งขึ้น มีหัวใจที่อบอุ่นอย่างมีวุฒิภาวะ และเข้าใจว่าความรักที่แท้จริง คือการให้โดยไม่คาดหวัง คือการอธิษฐานให้ผู้ที่เคยรักมีความสุข แม้เราจะไม่ได้อยู่ในชีวิตเขาอีกแล้ว และที่สำคัญที่สุด คือการให้อภัยตัวเอง ให้อภัยที่เคยคาดหวังมากเกินไป ให้อภัยที่เคยอ่อนแอ ให้อภัยที่เคยร้องไห้เพราะใครสักคน และลุกขึ้นมาเริ่มต้นใหม่ด้วยรอยยิ้มที่ไม่ต้องรอใครมาเติม เพราะเราได้เรียนรู้ที่จะเป็นที่พึ่งของตนเองได้อย่างแท้จริงแล้ว เมื่อการให้อภัยตัวเองเกิดขึ้นจริงในใจ เราจะสัมผัสได้ถึงความเบาสบายที่ไม่เคยรู้จักมาก่อน ความรู้สึกผิด ความโกรธแค้น หรือแม้แต่ความเสียดายที่เคยก่อกินหัวใจ จะค่อยๆสลายไปเหมือนหมอกบางๆในยามเช้าที่ถูกแสงแดดอ่อนๆ ละลายไปทีละน้อย การให้อภัยคือการปลดปล่อยพันธนาการที่เราได้ผูกมัดตัวเองไว้โดยไม่รู้ตัว และเมื่อเราปลดมันได้ เราจะพบว่าชีวิตไม่ได้แย่เพราะการอกหัก หากแต่กลายเป็นโอกาสแห่งการปลุกตื่น พระพุทธเจ้าทรงตรัสไว้ว่า อัตตาหิอัตโนนาโถ ตนแลเป็นที่พึ่งแห่งตน ไม่มีใครจะรักเราได้เท่ากับเรารักตัวเอง ไม่มีใครจะรักษาแผลใจของเราได้ดีเท่ากับความเข้าใจในหลักธรรม ถ้าเราหยุดมองอดีตแล้วเริ่มใช้ปัจจุบันในการสร้างสิ่งดีๆให้แก่ตนเอง ไม่ว่าเมื่อใดที่มีความทรงจำเก่าๆจะย้อนกลับมา เราก็จะมองมันด้วยใจที่สงบ ไม่ใช่ใจที่สะอื้นไห้ เมื่อเวลาผ่านไป เราอาจจะได้พบกับรักครั้งใหม่ หรืออาจจะไม่พบใครเลยก็ได้ แต่นั่นไม่ใช่สาระสำคัญของชีวิต เพราะหัวใจของการมีชีวิตอยู่ ไม่ได้อยู่ที่การมีใคร แต่คือการมีธรรมะไว้ในใจ การใช้ทุกวันเพื่อทำความดี มีเมตตา และยิ้มได้แม้ไม่มีใครอยู่ข้างๆนั่นต่างหาก คือชัยชนะที่แท้จริง ของคนที่เคยล้มแต่ไม่ยอมแพ้ คนที่อกหักแต่ไม่ตาย และคนที่เคยเจ็บ แต่กลับเดินหน้าด้วยแววตาที่เต็มไปด้วยแสงแห่งปัญญา เมื่อเราเดินผ่านคืนวันที่ยากลำบากที่สุดมาได้ เราจะเริ่มเห็นความงดงามเล็กๆ ที่ถูกซ่อนไว้ในแต่ละวัน แสงแดดในยามเช้า กลิ่นหอมของกาแฟ ความเงียบสงบในห้องเล็กๆ หรือแม้แต่รอยยิ้มจากคนแปลกหน้าที่เดินผ่านไป ต่างเป็นสิ่งที่เราเคยมองข้าม เพราะจิตใจมัวหมองด้วยความเศร้า แต่ในวันนี้ เมื่อใจเราเริ่มสะอาดเพราะการเจริญสติ เพราะการเข้าใจความจริงแห่งชีวิต เราจะพบว่าทุกวินาทีคือของขวัญ ทุกลมหายใจคือโอกาส และทุกความรักที่จากไป คือครูที่มอบบทเรียนล้ำค่าที่สุดให้เรา ไม่มีความรักใดสูญเปล่า หากเราเรียนรู้จากมัน ไม่มีการจากลาครั้งไหนที่ไม่มีความหมาย หากมันเปลี่ยนเราให้เติบโต พระพุทธเจ้าสอนเรื่องอริยสัจสี่ว่าด้วยทุกข์ สมุทัย นิโรธ และมรรค เมื่อเรายอมรับความทุกข์จากการอกหัก รู้ว่าเหตุแห่งทุกข์คือความยึดมั่นถือมั่น มองเห็นทางดับทุกข์ และลงมือปฏิบัติตามทางสายกลางแห่งสติปัญญา เราก็จะค่อยๆหลุดพ้นจากบ่วงแห่งอารมณ์ทั้งหลาย กลายเป็นคนที่ไม่หวั่นไหว ไม่ว่าโลกจะให้หรือพรากสิ่งใดไปจากเราอีก ในที่สุดเราจะเข้าใจว่า อกหักยังไม่ตาย ไม่ใช่แค่คำปลอบใจ แต่คือความจริงแท้ของชีวิต และแม้วันหนึ่งเราจะอกหักอีกครั้งเราก็จะไม่ใช่คนเดิมที่เคยร้องไห้ไม่เป็นภาษา แต่จะเป็นผู้ที่ยืนหยัดอยู่กลางพายุด้วยหัวใจที่มั่นคงและเบาสบายด้วยปัญญาที่เห็นทุกอย่างเป็นเพียงภาพชั่วคราวในมหาสมุทรแห่งสังขารวัฏ เมื่อเราได้ผ่านการฟื้นฟูและอบรมด้วยธรรมะจนเข้มแข็งขึ้นแล้วเราจะมองเห็นว่าความรักที่พังทลายไม่ใช่จุดจบแต่เป็นประตูที่เปิดไปสู่โลกใหม่โลกที่ไม่ได้ขาดความรักแต่เป็นโลกที่เราสามารถให้ความรักได้อย่างบริสุทธิ์โดยไม่ต้องมีเงื่อนไข โลกที่เราเข้าใจว่าแท้จริงแล้วความรักเริ่มต้นจากการเมตตาต่อตัวเอง หากเราไม่มีเมตตาต่อตนเองเราจะไม่มีวันเข้าใจเมตตาที่แท้จริงต่อผู้อื่นได้เลย คนที่ผ่านการอกหักมาอย่างลึกซึ้งจึงมีศักยภาพที่จะเป็นผู้ที่มีเมตตาอย่างแท้จริงเพราะเขารู้ว่าการเจ็บปวดเป็นอย่างไรเขาจะไม่รีบตัดสินใครไม่เร่งรัดให้ใครรักตอบไม่เรียกร้องจากความว่างเปล่าแต่จะยอมรับความเป็นจริงได้ด้วยใจที่นิ่งสงบ เมื่อเราเดินผ่านไฟแห่งความรักแล้วไม่ถูกเผาจนเหลือแต่เถ้าถ่านแต่กลับกลายเป็นผู้ที่มีหัวใจที่กล้าแกร่งดังเหล็กกล้าที่หลอมด้วยไฟเมตตาเราก็จะไม่กลัวความรักอีกต่อไป ไม่กลัวการสูญเสียเพราะเรารู้ว่าไม่มีใครพรากสิ่งใดไปจากเราได้หากเราไม่ยึดมั่นไว้เอง คนที่เข้าใจธรรมะของความไม่เที่ยงจะรักได้อย่างอ่อนโยนรักอย่างให้รักอย่างผู้ที่เข้าใจว่าทุกสิ่งเกิดขึ้นตั้งอยู่และดับไปเป็นธรรมดาไม่มีรักใดยั่งยืนในรูปแบบเดิมตลอดเวลามีแต่ความรักที่เปลี่ยนแปลงและพัฒนาไปตามความจริง หากเราเห็นตรงนี้ได้ชีวิตเราจะเบาสบายและเปี่ยมด้วยความสุขแม้อยู่ลำพัง และเมื่อเรามาถึงจุดที่เราสามารถอยู่คนเดียวได้อย่างไม่ทุกข์ใจ เราจะค้นพบว่าความสงบคือความสุขอันแท้จริงที่ไม่มีใครสามารถหยิบยื่นให้ได้เลยนอกจากตัวเราเองเพราะในความเงียบที่ไร้เสียงรบกวนจากความหวังหรือความกลัวนั้นเราจะได้ยินเสียงของธรรมะที่ค่อยๆกระซิบในใจว่าทุกสิ่งย่อมเกิดขึ้นแล้วดับไป การอกหักจึงไม่ใช่เครื่องพิพากษา ว่าเราไร้ค่าหรือไม่น่ารักหากแต่เป็นเพียงเหตุการณ์หนึ่งที่สะท้อนให้เห็นว่าเรายังไม่รู้จักรักอย่างรู้แจ้งพอ และเมื่อเรารู้แจ้งแล้วเราจะไม่โทษใครอีกต่อไป ไม่โทษเขาที่จากไปไม่โทษตัวเองที่เคยทุ่มเท เพราะเราจะเห็นว่าแม้ความรักจะสิ้นสุดลงแต่คุณค่าของเรายังอยู่ครบไม่ถูกพรากไม่ลดลงไม่หายไปตามคำพูดของใคร ความจริงที่พระพุทธเจ้าสอนคือความสุขที่แท้เกิดจากการละไม่ใช่การได้การละจากความอยากละความยึด ละความโกรธละการเปรียบเทียบและแม้กระทั่งความคาดหวังที่ว่าเราจะต้องมีคู่หรือเราจะต้องมีใครสักคนจึงจะสมบูรณ์เพราะแท้จริงแล้วชีวิตไม่จำเป็นจะต้องมีคู่เพื่อมีความหมาย ชีวิตของคนที่เดินด้วยเท้าเปล่าท่ามกลางแสงธรรมคือผู้กล้าที่แท้จริงเป็นผู้ที่สามารถเปลี่ยนบาดแผลให้กลายเป็นดอกไม้เปลี่ยนน้ำตาให้กลายเป็นสายธารแห่งสติและเปลี่ยนความทุกข์ให้กลายเป็นแสงสว่างนำทางตนและผู้อื่นไปสู่ความหลุดพ้น ในที่สุดแล้วความเจ็บปวดจากการอกหักคือประสบการณ์หนึ่งที่หล่อหลอมให้จิตใจของเรางอกงามขึ้นได้อย่างลึกซึ้งเป็นเสมือนฝนที่ตกลงบนผืนดินของชีวิตถึงแม้จะทำให้เปียกและเหน็บหนาวในชั่วขณะหนึ่งแต่เมล็ดพันธุ์แห่งปัญญาและเมตตาก็จะเริ่มแตกหน่อและเติบโตอยู่ใต้ผืนดินนั้นเงียบๆเมื่อเราผ่านพายุของอารมณ์มาได้ด้วยสติด้วยธรรมะและด้วยการหันกลับมาดูแลตัวเองอย่างอ่อนโยนเราจะพบว่าโลกภายนอกของเราไม่ได้อ่อนแอเหมือนอย่างที่เคยเชื่อ เราไม่ได้แตกสลายแต่กลับแข็งแกร่งขึ้นอย่างเงียบงามไม่ต้องตะโกนไม่ต้องแสดงให้ใครเห็นเพราะหัวใจที่ผ่านการอบรมแล้วด้วยธรรมย่อมเปล่งแสงในตัวมันเองโดยไม่ต้องพยายาม และเมื่อถึงวันที่เราก้าวเดินไปข้างหน้าได้อย่างมั่นคงไม่ใช่เพราะมีใครเคียงข้างแต่เพราะเรามีธรรมะในใจเราจะไม่กลัวอีกต่อไป ไม่กลัวความรักไม่กลัวการสูญเสีย ไม่กลัวแม้กระทั่งความโดดเดี่ยวเพราะเราได้รู้จักความสุขที่แท้จริงแล้วความสุขที่ไม่ต้องมีใครยืนยันไม่ต้องรอให้ใครกลับมาไม่ต้องเป็นเหมือนในความฝันเพราะเป็นสุขที่ตั้งอยู่บนความเข้าใจในธรรมชาติของชีวิตอย่างแท้จริง เราจะกลายเป็นคนที่ยิ้มได้ทั้งในวันที่รักสมหวังและวันที่ความรักจากไป ยิ้มได้เพราะรู้ว่าไม่มีใครอยู่กับเราตลอดไป และนั่นไม่ใช่เรื่องน่าเศร้า หากแต่คือความงดงามอันบริสุทธิ์ของชีวิตในทุกครั้งที่ความรักพังทลาย จงจำไว้เถิดว่าอกหักยังไม่ตายและบางครั้งมันคือจุดเริ่มต้นของการมีชีวิตใหม่ที่สงบกว่างดงามกว่าและเป็นอิสระอย่างแท้จริง